ส่วนเรื่องของการแบ่งงานเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับคือโดยปกติเราจะเห็นภาพการแบ่งงานตามหน่วยงานเนาะ
ครับ อือฮึ
ว่ารองนายกทั้งหลายก็มอบไปตามกระทรวงที่ตัวเองเป็นโควต้าของพรรคตัวเองอ่ะแล้วก็ดูแลกันไปเนี่ยแต่อันนี้2ชั้นนะฮะ
ครับ อื้อฮือ
รัฐบาลชุดนี้ทำ2ชั้นนะ
ครับ
ชั้นแรกคือแบ่งงานแบบเดิมกับชั้น2นี่แบ่งพื้นที่ฮะซึ่งเดี๋ยวพื้นที่เรามาว่ากัน
โอ้โฮ แบ่งพื้นที่ ครับ
แต่เอาแบ่งงานตามกระทรวงตามโควต้าก่อนเนี่ยก็
อือฮึ
มันมีโควต้าของทางปีกภูมิใจไทยเขา3ส่วน4 ส่วนว่าจริงๆคือ4ส่วน
ครับ อือฮึ
ก็คือรอง1เนี่ยจะเป็นคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะ
ครับ
ก็ดูกำกับดูแลในซีกของคมนาคม กระทรวงดีกระทรวงพลังงานนะแล้วก็ไซเบอร์
อือฮึ ครับ
แล้วก็ EEC สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกนะส่วนคุณโสพลซาเล้งซาลัมเนี่ยนะก็รองนายกกำกับดูแลกระทรวงพลังงานกระทรวงอวกระทรวงสาธารณสุขสคบสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
อือฮึ
กรมประชาสัมพันธ์สำนักงานปลัดสำนักนายกสถาบันที่ดินนะฮะแล้วก็คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติและก็กรรมการที่ดินแห่งชาติ รอง3อาจารย์บวรศักดิ์อุวรโณก็จะดูนี่ฮะกระทรวงยุติธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
สำนักงานขับเคลื่อนปฏิรูปยุทธศาสตร์ชาตินะฮะสำนักเลขาคณะการรัฐมนตรีกฤษฎีการาชบัณฑิตยสภากพ.
อือฮึ
แล้วก็สำนักพุทธ
ครับ
รวมทั้งทีเด็ดก็คือคณะกรรมการคดีพิเศษและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดก็คือ DSI เนาะแล้วก็ปปส.ส่วนปีกของเศรษฐกิจรองเอกนิติเนี่ยนะฮะก็จะดูแลคลังพาณิชย์สำนักงบประมาณ
ครับ
ผู้กองธรรมนัสนะก็เป็นโควต้าของพรรคกล้าธรรมเขา
ครับ
ก็จะดูกระทรวงเกษตรกระทรวงท่องเที่ยวกีฬากระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์แล้วก็กระทรวง ศึกษา
อือฮึ
นะฮะส่วนคุณสุชาติชมเก่งชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็ดูกระทรวงทรัพย์แล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรม
อือฮึครับ อืม
อันนี้ก็คือรอง6รองส่วนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกล่อเข้าไป4คนเนี่ยก็ต้องแบ่งงานกันไป
โอ้ครับ ครับ
คุณพลดอนนี่ก็ดูสำนักงานทรัพยากรน้ำสำนักงบประมาณนะฮะแล้วก็สำนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัลกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมือง คุณพึ่งสุภมาศนี่อันนี้ดูกรมประชาสัมพันธ์กับสมท
โอ้ครับครับ
นะ ฮะ แล้วก็คุณนภินทรนี่ดูพวกไอองค์กรมหาชนทั้งหลายนะฮะแล้วก็คุณสันติปิยทัศน์นะฮะก็ดูสคบแล้วก็
อือฮึ ครับ
องค์ไอสำนักงานบริหารองค์ความรู้นะฮะ อันนี้ก็เป็นการแบ่งงานตามหน้ากระทรวงแล้วก็องค์กรต่างๆ
ใคร พรรคไหนดูแลกระทรวงไหนก็กำกับดูกันไปคุณสันติเมื่อเช้าเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลนักข่าวถามก่อนเลยเพราะท่านมาจากพรรคพลังประชารัฐ
ครับ อืม ฮะ
และก็คนในพรรคพลังประชารัฐเคยผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
อ่าอ่า
นักข่าวถามเลยกำกับดูแลสคบเนี่ยมีนโยบายอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
ก็ยังไม่ตอบนะ
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องที่มีความเชื่อมโยงกับพรรคพลังประชารัฐจำได้ไหมมีอดีตรัฐมนตรีในสังกัดพรรคพลังประชารัฐสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็พยายามผลักดันให้มีการ นำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า
อืมอืม
อย่างถูกกฎหมายพอพ้นจากตำแหน่งไปแล้วนะฮะยังไม่ละความพยายามนะไปตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษาพากันไปทัวร์ต่างประเทศนะตอนนี้ก็ยังอยู่ในพรรคพลังประชารัฐนั่นแหละแต่ไม่มีตำแหน่งในทางการเมืองเพราะนั้นถ้าคนนี้มาจากพรรคเดียวกันจะมีการ ปรับเปลี่ยนหรือว่ามีนโยบายในเรื่องนี้อย่างไรนักข่าวก็เลยถามกันไว้ก่อนเลย แต่เอาเถอะบุหรี่ไฟฟ้าเขาจบแล้วนะครับเพราะมันมีแต่โทษไม่มีประโยชน์และก็เป็นความพยายามในการที่จะฟอกขาวแล้วก็เอาเข้ามาโดยนักการเมืองบางกลุ่ม
อืม ครับ
ทีนี้ครับ
ส่วนครม.อีกส่วนหนึ่งก็อย่างที่ว่าก็มีการใช้ยุทธการใหม่แบ่งพื้นที่ซึ่งอันนี้เข้าใจว่า
ล้อไปกับการเลือกตั้งเลย
เป็นแผนเลือกตั้ง
นะคือเมื่อสักครู่นั้นเป็นการแบ่งงานกำกับหน่วยงานของแต่ละกระทรวงแต่เที่ยวนี้เป็นการแบ่งงานเพื่อติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาค แบ่งเป็น17เขตอ่ะพี่โก้ครับ
ครับ
และ17เขตนั้นนะผมไปไล่เรียงดูเร็วๆเนี่ยอันนี้มันเป็นกลุ่มจังหวัดที่จะให้แต่ละคนเนี่ยเป็นคนกำกับดูแลในเรื่องของการเลือกตั้ง ยกตัวอย่างเนี่ยรองนายกเบอร์หนึ่งอย่างคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ย
ก็ดูใต้ละ
โอ้โหดูภาคใต้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะตั้งแต่เขต5เขต6นะฮะไปเอาเป็นว่าครอบคลุมทั้งภาคใต้ฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย
ก็เขต5เนี่ยก็คือชุมพรนครศรีพัทลุงสุราษฎร์นะฮะเขต6นี่ก็คือกระบี่ตรังพังงาภูเก็ตระนองสตูล
ครับ
อันนี้คือคุณพิพัฒน์รับไป
ครับ ฮะ
ส่วนคุณโสพลสลัมนะ
อันนี้ยึดอีสานทั้งหมดเลย
ยึด ก็เขตตรวจราชการที่10นะก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ประกอบไปด้วยบึงกาฬเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานี
ครับ
เขต11ก็ตอนบน2ก็คือนครพนมมุกดาหารสกลนคร เขตตรวจราชการที่12ก็เป็น อีสานตอนล่างก็มีชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์
ครับ
แล้วก็เขต14 นะก็ยโสธรศรีสะเกษอำนาจเจริญและอุบลก็คือยึด
โอ้โห
อีสานทั้งหมด
ภาค อีสานทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นหน้าที่ของคุณโสพลสรัมในการที่จะไป ติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคโอ้โห
อาจารย์บวรศักดิ์นี่เอาภาคใต้ไปนะฝั่งอ่าวไทยก็จะมีจังหวัดเนี้ยสงขลา
จังหวัดเดียวสงขลาบ้านเกิดท่านไงนะจะได้กลับบ้าน
ส่วนคุณเอกนิตินี่ดูภาคกลางไปก็คือเขต2นะก็กรุงเทพและปริมณฑลนะ
ครับ
ผู้กองธรรมนัส
ผู้กองเนี่ยต้องใส่ดอกจันไว้เลยพี่โก้นะ
ก็จะเป็นกระหย่อมกระหย่อมเพราะว่าตามโครงสร้างของกล้าทำที่จะไป ลุยเรื่องเลือกตั้งอะไร
ว่า
ก็เขต7นะก็เป็นจังหวัดชายแดนภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้สรุปง่ายๆก็คือนราธิวาสปัตตานียะลา
ครับ
แล้วก็ที่
บก
ขึ้นเหนือเลย
ไปเหนือเลย
ก็เหนือตอนบนนะก็ประกอบด้วยเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูน
ครับ
อันนี้เขต15ใช่ไหมเขต 16นี่ก็เชียงรายน่านพะเยาแพร่
ครับ บ้านท่านเลย
ก็แกก็ไปยึดภาคเหนือตอนบน
อันเนี้ยมันของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการชัดเจนคุณโสพลสารัมก็ยิ่งชัดผู้กองธรรมนัสเนี่ย
ชัดแจ๋ว
นะชัดแจ๋วเลย
เฮงยิ่งกว่าชัด
นะ โอ้โห
เฮงนี่สุชาติชมกลิ่นนะฮะรองรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนี่ดูเขต8กลุ่มภาคตะวันออก1คือฉะเชิงเทราชลบุรีระยองแล้วก็
ครับ
9เขต9ได้แก่จันทบุรีตราดนครนายกปราจีนและสระแก้วอันนี้ก็ในพื้นที่แกตรงๆเลย
ครับ ครับ
นะฮะเอาสิ
คือแม้กระทั่งภราดรปริศนานันทกุลเนี่ยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็ได้รับมอบหมายภารกิจให้ไป ติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคปรากฏให้ไปที่ไหนครับพี่โก้ครับ
ฮะ
ไป
ก็กลางอ่ะภาคกลางแง่ๆอยู่แล้ว
ชัยนาทอยุธยาลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีและอ่างทอง
ภราดร ฮะก็เขตเลือกตั้งแกแหละ
นะฮะ โอ้
คุณพึ่งสุภมาศนะฮะก็ไปเขต18ภาคเหนือตอนล่างกำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรและอุทัย
ครับ
นภินทรนะฮะ
อันนี้บ้านของตัวเองเหมือนกันนะพิธรเนี่ย
ใช่ก็ไป ที่ไหนล่ะ
กาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนะฮะ
แล้วก็ ประจวบเพชรบุรีสมุทรสงคราม
โอ้โห
สมุทรสาคร
โอ้โห
ส่วนสันติปิยทัศน์นี่ก็ไปดูภาคเหนือตอนล่างก็คือตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยอุตรดิตถ์สรุปก็คือแบ่งตามพื้นที่
จริง พี่ก็มันเท่ากับเป็นการเอาท่านต่างๆเหล่านี้ ไปตรวจการปฏิบัติราชการ
ควบไงควบ
ในภูมิภาคซึ่งความหมายก็คือไปคุมฐานเสียงจัดการเตรียมการพบปะไม่รู้ว่าเครือข่ายกลไกอะไรทั้งหลายเนี่ย
ก็ทำบริหารราชการไปด้วยควบ
กับบริหารการเลือกตั้ง นี่แหละครับที่เรามองว่ามันน่าจะเป็นยุทธการยึดเมือง